วันนี้สาวปีจะไปข้างบนนะครับผมไปร่วม ถวายพระพรในวันแม่นะครับผม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับผมพบกับเราช่องพังปีใหม่แล้วก็พังปีใหม่ Channel นะครับผม วันนี้สาวปีจะไปข้างบนนะครับผมไปร่วม ถวายพระพรในวันแม่นะครับผมเราจัดไว้ก่อนหนึ่งวันนะครับวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับผมหลายๆที่นะครับผม หลายๆที่โรงเรียนนะครับผมก็จะจัดวันนี้น้องเป้กับน้องโอ๊ตก็จะไปไหว้คุณแม่แต่คุณยาย จะไหว้คุณยายพันธุ์นะครับผมเพราะว่าแม่สมเฝ้าช้างนะครับผม พ่อแม่ต่ายกับ สาวใบข้าวนะครับผมเฮ้ยถอยถอยมาต้องกลับไป เราจะเดินทางกันแล้ว เราจะเดินทาง เดินทางมุ่งตรงเข้าขึ้นไปข้างบนนะครับผมมาขอกำลังใจจากแม่แม่ก่อน แม่อยู่บ้านเด้อล่ะไปทำงานก่อนเดี๋ยวลงมาหลินน้ำหนองใบเขา เดี๋ยวหนูลงมานะคุณแม่ เตรียมตัวนู่นช้าง อ้อยคือพอกินยอดเลยไหม กินตะล่ำมาพี่พี่ เราจะเตรียมตัวขึ้นไปแล้วเอาเราจะพ่ายพ่ายกันได้
กดค้าง กด
ตอนนี้ออกเดินทางแล้วนะคะแม่แม่ โอ้พี่อรไทยกับ ผู้บ่าวผู้บ่าวผู้บ่าวชื่ออะไรเนาะไม่รู้ชื่องายาว รู้แต่ชื่อควานชื่อช้างนี่จำ จำแต่แนวจำไป <laughs> ไม่ก็ได้เรียกนะครับผม ไปไปเดี๋ยวประท่านลูกเก็บไป เดินทางเดี๋ยว จะไปเจอเพื่อนๆข้างบ้านอีกเยอะเลยนะครับผม ตามไปดูกันนะครับ มาแล้วมาถึงสระการบินไทยแล้วนะครับ มาเจอผู้บ่าวงายาว ผู้บ่าวซื้อหยังก็ครับเนี่ย โชคชัยโอ้ยอยู่ใกล้กันแต่ว่าบ่ค่อยได้เรียกซื้อเลยจำบ่ค่อยได้ โชคชัย มันแม่ แม่ขนุน แม่ขนุนน้อย โอ้พี่ออไทยห่าวคักเลย ไปแล้วสาวน้อยเรา เดี๋ยวไปเจอเพื่อนๆอยู่ข้างบนนี่นะครับผมกำลังทยอย เดินทางไป นู่น สะสะสะ โอ้เรามี สวนสัตว์เรามี โอ้สัตว์เยอะแยะนะครับผมมีทั้งหมามีทั้งกระต่าย ทั้งหมาทั้งกระต่าย มีหลายเชือกเลยนะครับ มีหลายตัวเลยจัดสวนไว้นู่นครับ ข้างบนก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆแหละ ห้อยพ่อแม่นแหนมตุ่มเตียน โอ้ยแหนมตุ่มมิลีตัวน่ะ น้องมิ่งครับน้องมิ่งอยู่ข้างหน้านะครับผม ตามไปตามไป เดินดีนะลูกก้อนหินน้อยหลาย โอ้เห็นแต่ตูดเห็นแต่ตูดมิ่ง มิ่ง มิ่งมาก่อนว่าแต่จะไปเรียกที่บ้านอยู่ มิ่งน้อยมิ่งน้อย หืม ไปไปจำเดี๋ยวยางว่าท่านน้องมิ่ง เดี๋ยวเดินไม่ทันน้องมิ่งนะน้องมิ่งนู่นฉายเดี่ยวเลย นี่ น้องช้างก็ทยอยเริ่มเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมรับรองว่าวันนี้สนุกครับผมวันนี้ไปถวายพระพรวันแม่ครับ ช้างหลายเชือกเลยนะครับแม่ๆก็อย่าลืมเข้ามาติดตามชมทางคลิปวิดีโอได้เลยนะครับผม ครับแล้วเราเดินมาใกล้จะถึงแหนมตุ่มแล้ว นี่ครับโครงการก็สร้างใกล้ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผม แต่สักหน่อยก็จะเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้มาตามกระดิ่งทอง เราเดินตามใกล้จะทันกระดิ่งทองแล้ว แหนมตุ้มนะครับวันนี้มากับพ่อเปา โอ้มีรถพ่วงข้างโอ้มี รถเอ่อตามประกบด้วย <laughs> ตามแหนมตุ้มไปแล้วเจ๊เปา รู้สึกว่าลูกสาวผมจะเดิน เก็บของกินไปเรื่อยๆนะครับผม มาแล้วมาแล้วเราเดินตามมาติดติด ผู้บ่าววิ่งแล้วครับ นะครับข้างหลัง โอ้ บ้านนี้เขามาเขามีองครักษ์มาด้วยโอ้ย บ้านแม่ลำไย เจ๊ลำไย มีองครักษ์มาด้วยวันนี้ ป้าเจ๊ย่างมาหลังๆอ้วยย่ายแม่ว่าธรรมดาตัวนี้ ย่างมาหลังสิแซงเขาล่ะ แม่ตะวัน อยู่ข้างหลังนะครับผมอันนี้ก็น้องฟุก สาวฟุกกำลังเป็นสาวเลยครับผมโอ้ดูครับขายาวสูงมาก โอ้ผู้เบา ผู้เบามิ่งอยู่ข้างหน้า ห้อยมือนี้พ่อเปาก็เงียบแท้ นะคือโน่นเมื่อยแล้วโอ้ย ไปล่ำเด็กพูดว่ายังขึ้นน่ะ ครับทางนู้นข้างหน้าก็มีช้างทยอยมาเรื่อยๆนะครับผมก็นัดกันสองโมงเช้านะครับผมหรือว่าแปดนาฬิกานะครับผม จะเริ่มพิธีนะครับผม ดูครับข้างๆก็มีสวนหญ้านะครับผมโอ้หญ้ากำลังสวยเลยครับผม ไว้ทำพันธุ์ได้เลยนะครับนี่ หญ้าบ้านข้างๆนี่ครับผมในบ้านของเขา หญ้าไว้ ช่วงนี้กำลังโดนฝน โอ้เสียงใครร้องเมื่อกี้ <laughs> เสียงยายสิ เออ เสียงยายคือคักเลยยาย นู่นครับยายข้างหลัง รู้สึกว่าสงสัยจะไม่ใช่ยายแล้วเป็นผู้สาวสำน้อยนะครับผม อากาศดีด้วยครับช่วงเช้าวันนี้ยังไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าเราจะทำพิธีกันแต่เช้านะครับผม อ๋อเรามาเจอหนุ่มๆเยอะเลยวันนี้นะครับผมอยู่ข้างป่าไผ่ก็มี มาถึงแล้วนะครับนี่เดินสาวปีเดินมาถึงแล้ว มาแล้วมีช้างตัวอ้วนเลยนะครับผมในโครงการนะเยอะ โอ้เรามาเจอ ผู้สาวทั้งผู้บ่าวงายาวด้วย กำลังเป็นหนุ่มเลยโอ้ยตามคนน้องมิ่งว่าท่านเลย คักแท้น้องมิ่งนี่คือคักแท้เนาะ น้องกับช้างมารอก็ข้างหน้าเยอะแล้วนะครับผม รอเวลานะผมมาครบกันนะครับผม นี่ครับ มาถึงพระครูประกรรมนะครับผมลาน แสดงนะครับผมหรือว่าลานแสดงข้างๆครับพักนี้ก็เป็นพระครูประกรรม ช้างหรือว่าช้างสิบทิศนะครับผม เราจะทำพิธีกันอยู่ตรงนี้นะครับผมโอ้ทางนี้กับพระเอก หนุ่มๆหลายครับวันนี้หนุ่มๆหนุ่มๆเยอะเลย โอ้งายาวงาสั้นทั้งตัวเมียตัวผู้นะครับผมมันน้องน้องช้างมาเยอะเลยนะครับ เยียบเลยครับมายืนรอเวลานะครับผมได้เวลาก็จะ ทำ ตอนนี้เลอะรอช้างนะครับผมทยอยกันมาอยู่นะครับ แหนมตุ้มพักกลางดงแล้วโอ้รู้สึกว่าเราจะมาอยู่ใกล้น้องตุ้มโอ้แหนมตุ้มดีกว่าเรามีของกิน มีเสบียง จ้าเอผู้บ่าวแหนมตุ้มจ้าก่อน สวัสดีครับ เอ้ยก็เอาไว้น้องก่อนของอีหลายกินแล้ว เอ้ย โอ้ยไป ไปพุ่นไปพุ่นไปยัง มึงมึงผู้บ่าวกัน ดูผู้บ่าวเดี๋ยวนี้ละ ดูดูหนุ่มๆก่อนครับมามาเรียก มาพาสาวปีหาหามึงผู้บ่าวได้แล้วรอโอ้วันนี้แม่แม่สวยเลยนะครับผม มีแต่คนสวยๆเลยครับ วันแม่นะครับผม รอเวลาครับผมปูนสร้างตะบุญกระไร โอ้อึก่อน โอ้วันนี้ หัวหน้าเราก็แต่งชุดหล่อเลยครับผม ตอนนี้เราเริ่มพิธีแล้วนะครับผม ครับช้างเข้ามาเยอะเลยนะครับผมรอบๆยืนเรียงแถวหน้ากันสาวปีของเราอยู่ตรงนี้นะครับผม เห็นแต่หัวใส่โบผู้บ่าวบัว
ถ้าช้างข้างหลังเข้ามาเร็วก็จะเริ่มพิธีเร็วนะครับ จะได้ไม่ร้อนนะครับ
ผู้บ่าวบัว นี่ครับเรียงแถวเยอะเลย
ถิ่นจอมกลาง หัวหน้าฝ่ายรายได้การศึกษาธุรกิจและสารสนเทศ กับผมนายจักริดกรมค้างภูเจ้าหน้าที่สื่อสารองค์กรพร้อมด้วยพนักงานลูกจ้างควานช้างเจ้าของช้าง และผู้มีเกียรติที่มาร่วมในพิธีณสถานที่แห่งนี้ทุกท่าน เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทางโครงการโคชนาจักรจังหวัดสุรินทร์ได้ดำเนินกิจกรรมเทิดพระเกียรติเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบ เก้าสิบเอ็ด พรรษา มีมีกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง พิธีลงนามถวายพระพรและกล่าวคำถวายราชสดุดีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สอง กิจกรรม Big Cleaning Day บริเวณสวนสาธารณะโครงการโคชนาจักรจังหวัดสุรินทร์ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว กับผมขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี
ผู้บ่าว
ได้วางพานพุ่มทองเงินและเปิดกลวย พร้อมทั้งกล่าวคำถวายราชสดุดี ต่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบ เก้าสิบเอ็ด พรรษา ณ บัดนี้กราบเรียนเชิญครับ
ขอพระราชทานกราบบังคมทูล
พี่ถอยไปยัง
พระกรุณาทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพระพุทธเจ้านายถิ่นจองกลางหัวหน้าฝ่ายรายได้การศึกษาธุรกิจและสารสนเทศพร้อมด้วยพนักงานลูกจ้างและควานช้างที่มาชุมนุมพร้อมเพรียงกันณมณฑลพิธีแห่งนี้ ล้วนมีความปลาบปลื้มปิติโสมนัสเป็นล้นพ้นในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ได้เวียนมาบรรจบในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย